สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่เมื่อกี้เรามีขีดหนึ่งไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ดูดูนี้จบแล้วย้อนไปดูขีดหนึ่งด้วยนะครับ กับ Vanguard v b t สิบเอ็ด อันนี้เป็นขีดสองนะครับ กล่องนี้คุณพ่อต้องคุณคิดอันคิดนะฮะที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อ review ก่อนนั่นเองนะครับมา เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ทุกคนอยากเล่นนะฮะทั้ง เกรทเนเจอร์ แล้วก็นุบาทามะนะฮะสายอะไรอย่างที่เห็นนะครับ สายบิ๊กเบลลี่สายอ่า sup สายใหม่ของ sup ใหม่ของอิซาเบล แล้วก็ ชิรานุยนั่นเองนะฮะ อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ไปชมการ์ตูนวิธีสอนเล่นอะไรพวกนี้ได้ในนี้เนาะ อัปเดตข่าวสาร ดูรายชื่อการ์ดนะและวิดีโอสอนเล่นนะครับ ทั้งหมดมี ยี่สิบสี่ ใบทั้งสอง clan เนาะ แล้วก็มีออเดอร์ให้หนึ่งใบนะครับ เป็นออเดอร์ใส่ทุก clan ทุก nation มีหน้ากล่องหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีสุ่มฟอยล์หลังกล่องปั๊มนูนด้วยหนึ่งใบเนาะ คุ้มๆจุกๆกันเลยทีเดียว โอเค ใช้คัตเตอร์ระวังนิ้วอย่างที่บอกนะฮะ อันตรายนะฮะ คมคมแบบ คัตเตอร์คุณพ่อเนี่ยมันคมมาก คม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 นะ แค่สะกิดนิดนึงก็ฟึดแล้วอะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ซื้อใหม่ข้างหลังกล่องต้องไม่มีคนแกะนะ ต้องเป็นแบบทึบๆนะ อย่าให้มันเป็นแบบโอ้โหโอ้โหเป็นอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ โอเค สุ่มหลังกล่องจะมีใบคันเนาะ แล้วก็สุ่มหลังกล่องหนึ่งใบ อันนี้เป็นโฆษณา โอเค กล่องละร้อยห้าสิบนะครับ ออกแล้วเนาะ แล้วก็กล่องนี้เป็น booster หมายความว่าไง หมายความว่าหนึ่งกล่องจะได้แค่แบบละหนึ่งใบนะครับ ต้องซื้อสี่กล่องเนาะ โอเค มาดูหน้ากล่องกันเลยนะฮะ มังกรนินจาชิรานุยนะฮะ ก็จะเป็นนี่ ฟอยล์กระจกแตกสวยงามนะครับ เป็นเพิ่งสังเกตว่ากล่องนี้ทั้งสี่ clan เป็น protect หนึ่ง Accel สามเลยนะ โอ้โห Accel คนที่ชอบ Accel นี่ยิ้มหวานนะฮะ ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว ก็ protect หนึ่งเดียวในชุดนี้นะฮะ ชิรานุยเนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน มี protect Active Vanguard ทิ้งมือหนึ่งใบค้นหาการ์ด มังกรนินจาปีศาจ ชิรานุยโอโบโล จากกองไม่เกินหนึ่งใบ superior ride ใน stand และสับกองนะฮะ ถ้ากับว่า เป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นการ superior ride เกรดสามอีกตัวหนึ่งจากกองเหมือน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 ลูอาร์ตเหมือนอควาฟอร์สเมื่อกี้ เหมือนเกียร์ เหมือนมุราคุโมะนั่นเองนะฮะ แล้วก็ skill ของมันนะครับ เก่งมากๆในช่อง rear นะ auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตี van ถ้าเรา vanguard ติดชิรานุย ตัวมันบวกหมื่น แล้วขึ้นมาจบการต่อสู้ยัด soul จั่วนะครับ เลือก rear guard คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบยก แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ เก่งมากตียี่สิบสอง เอาอะไรมาไม่เก่งนะฮะ แล้วก็ยัด soul จั่วอีกต่างหากมี soul เล่นมีมือเปลี่ยนด้วยเนาะ เพราะอะไรเพราะอะไรถึงทำให้อยากให้ยัด soul นะครับเพราะว่า skill ของมังกรนินจาปีศาจโอที่เราในโอโบโลนี่เองเนาะ หนึ่งหมื่นสองพันมี protect นะฮะ Continue Vanguard ใน turn เราถ้าใน soul เรามีการ์ดติดชื่อชิรานุยสองใบหรือมากกว่า ตัวมันบวกหมื่นห้า แล้วก็สามารถ คุณสามารถทำการได้เช็คจากการต่อสู้ที่โทเค็นหน้ากากแห่งการบงการโจมตี ไปลื้อมาก่อนอยู่ไหน token token หน้ากากอยู่ไหน อึบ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 อ้าวอยู่ไหน อยู่ไหน token token อ่ะอยู่นี่ นี่คือนี่ชิรานุยจะหลายๆคนที่เล่นภาค G สมัยก่อนมาก็จะคุ้นเคยกับการบงการนะครับแต่ว่าตอนนี้การบงการของชิรานุยจะเปลี่ยนไปเป็นการใช้หน้ากากแห่งการบงการแทนนะครับก็ skill เนาะ skill ของมันก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีวิธีเรียกนะครับ Active Vanguard Once per turn blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเลือก unit เลือก unit จากการ์ด unit การ์ดจากช่อง rear หรือ drop คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ bind การ์ดใบนั้น คุณจะทำการ เมื่อคุณทำการ bind call หน้ากากแห่งการบงการลงในตูดมัน ตูดของชิรานุยโอโบโลเนี่ย มันอยู่ช่องหลัง van นะครับ อ่ะ จนจบ turn นั้นโทเค็นจะได้พลังพื้นฐานแล้วก็คลิพื้นฐาน และความสามารถพื้นฐานของการ์ดที่ ถูกบายนั้น และบายการ์ด และการและการ์ดใบนั้นสามารถโจมตีได้จากแถวหลัง แล้วก็เมื่อจบ turn เอาโทเค็นออกจากเกมโทเค็นมันอยู่นอกเกมอยู่แล้วไงก็ตีเสร็จ ถ้าเกิดว่าโทเค็นอ่ะมันจะตีได้สมมติว่าคุณบายเกียรติสามพลังหนึ่งหมื่นสามพันของคู่แข่งโทเค็นเนี่ยจะยืนอยู่หนึ่งหมื่นสามพันแล้วก็มีและถ้า skill บนบอกว่า ถ้ามีถ้ามีชิรานุยสองใบใน soul ก็คืออ่ะมีนี่หนึ่งใบสมมติมีอีกนี่หนึ่งใบใน soul เงี้ย มันจะเช็คไดได้ถ้าเกิดว่าถ้าเราบายเกียรติสามไอเนี่ยจะตีหนึ่งหมื่นสามสองได นั่นเอง แล้วก็ตีเสร็จก็ออกจากเกมว่ามันอยู่นอกเกมอยู่แล้วคุณก็ไปใส่ตรงกิฟต์อะไรพวกนี้ก็ได้ นี่แหละ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ สี่ wave กับการันตีของชิรานุยแล้วก็อย่าลืมว่ามันบอกว่ามันได้ skill ของการ์ดที่ ถูกบายด้วยหมายความว่าสมมติว่าคุณไปบายการ์ดเกรดสองหรือเกรดสามที่มี skill ในช่อง rear อย่าง ตีบวกหมื่น อ่า unit เต็มแถวหน้าบวกหมื่น unit เต็มแถวหน้า blast หนึ่งลุก rear ก็จะกด skill ได้ด้วยสมมติว่าคุณไปบายคีที่ไทฟูนง่ายๆเลยแถวหน้าคุณมี unit สามใบ คุณเอาข้างนี้ตีก่อนคุณก็เอาหน้ากากตีหน้ากากตีแต่ว่ามันได้มันตีแค่เก้าพัน แต่ว่าได้ skill ของ คิคิไทฟูนมาแถวหน้าเต็ม blast หนึ่งลุก นั่นเอง เป็นท่าที่น่ากลัวมากๆของชิรานุยนะฮะ โอเค อันนี้เป็นเกรดสามแล้ว มังกรนินจาแห่งการร่ายคาถาเฮียวเอหนึ่งหมื่นสองพันมี protect auto van rear เมื่อมันโจมตีถ้าเรามีการ์ดเกรดสามสองใบใน soul หรือมากกว่า blast หนึ่งทิ้งมือสองใบจบการต่อสู้นั้น unit นี้บวกหมื่นห้าบวกคิคู่แข่งปาพิทักษ์ไม่ได้ก็สำหรับคนที่ไม่มีของเก่า ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับก็จะเป็นตัวตีแรงๆเนาะ อ่าซัตนินจาโซโซคูฮิฮิหนึ่งหมื่นสองพันไม่มีอ่าไม่มี protect auto van เมื่อมันโจมตี van คู่แข่ง blast หนึ่ง เลือก rear guard ของเราและคู่แข่งอย่างละสองใบเด้งขึ้นมือ แล้วก็การ์ดถ้าการ์ดเด้งขึ้นมือรวมกันสี่ใบ คู่แข่งทิ้งมือสองใบก็ อ่า ในกรณีปิดเกมแล้วมั้ง เกรดสามมีแค่นี้นะแล้วก็เกรดสองนะครับก็จะเป็น เกนไคตัว sup ชิรานุยเนาะ เก้าพัน ชีวพัน continue rear guard ใน turn เราถ้าเรามี token unit อยู่ token token unit ทั้งหมดจะบวกพลัง ห้าพัน ทั้งหน้ากากและ Evil Decoy Token คือโทเค็นทั้งหมดเท่ากับว่า จะมีหน้ากากหรือจะมี Evil Decoy Token ก็ตามบวก ห้าพัน หมดทั้งทุกใบนะถ้า ถ้าไอ้นี่อยู่ แล้วก็ auto rear เมื่อลงสนามเลือก rear guard คู่แข่งอ่ะของ rear guard ของเราหนึ่งใบ unit นั้นรับความสามารถ boost เนาะ แล้วก็ถ้าเลือกไม่ใช่ unit soul charge หนึ่ง กลายเป็นว่าไอเนี่ยมันเหมือนกับว่ามัน sup อ่า sup Evil Decoy Token มากกว่าชิรานุยไปแล้วอะเพราะว่ามันจิ้มให้ boost ได้และอย่างไอ้หน้ากากเนี่ย ถ้าในชิรานุยเรามี soul สองใบที่เป็นชิรานุย มันเช็คได้ได้คือยังไงมันตีคุ้มกว่าที่จะ ที่จะมา boost อยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นไอเนี่ยเหมือนกับมัน sup Evil Decoy Token ซะมากกว่า อ่าฟูไรนะฮะเมื่อกี้เป็นเทนไคอันนี้เป็นฟูไรเนาะเก้าพันชิวพัน auto auto van เมื่อลงสนามคู่แข่งเลือกทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็จั่วคืนหนึ่งถ้าการที่ทิ้งเป็นเกรดศูนย์เราได้จั่วหนึ่งนะครับ อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตี blast หนึ่งเอา rear guard ใบอื่นของเราเด้งขึ้นมือ unit ของเราหนึ่งใบบวกหกพันแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นบวกช่อง van จั่วก็จะ skill เหมือนกับคล้ายๆต้องบอกคล้ายๆคล้ายๆกับ มันกระสึกเกล ซึ่งก็ต้องใส่ทั้งคู่นะทั้งฟูไลทั้งเกลเนาะ อันนี้เป็นวานิลาเกรดสองยืนหนึ่งหมื่นสองพันไม่มี shield นะฮะ หนึ่งในตัวป่วนของ deck นะสัตว์นินจากิวมาโดเก้าพันชิวพัน auto rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งคู่แข่งเอามือหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ความสามารถ auto ไม่เกิด อีก skill นึง auto rear เมื่อมันโจมตีนะครับถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าไม่ใช่ถ้า van ของเราเป็นเกรดสามตัวมันบวกห้าพันก็ตีสิบสี่ ง่ายๆเลย อืม สัตว์นินจา เกคิฮาไซ เก้าพัน shield ห้าพัน continue continue rear guard ตัวบวกห้าพันต่อโทเค็นทุกๆหนึ่งใบอ่าไอ้นี่ก็ซับสายเก่า อี วี Decoy Token เหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเล่นชิรานุยมันจะมีโทเค็นแค่หนึ่งใบมันจะบวกแค่ห้าพันซึ่งก็เยอะนะแต่ว่า ถ้าเล่นกับ อี วี Decoy Token มันสามารถมี โทเค็นสามใบได้เลยไงบวกหมื่นห้า มานินจาแห่งสายสัมพันธ์ยูระ เก้าพัน shield พัน auto rear guard เมื่อหยุดเมื่อ Vanguard เกรดสามเราลงสนาม blast หนึ่งนำ rear guard ของคู่แข่งที่อยู่ในแถวนั้นตั้ง rear guard unit นี้เด้งขึ้นมือ คู่แข่งเลือก การ์ดบนมือตามที่เด้งขึ้นมือทิ้งนะฮะก็ อ่าซับชิรานุยแหละเพราะว่าสามารถ call คนนี้มาก่อนแล้วก็ superior ride จาก skill van ได้ อืม อืม มานินจาแห่งการร่วมมือซาดามูเนะ แปดพัน shield หมื่น auto van เมื่อลงสนามในช่อง van เปิด top deck เจ็ดใบหยิบชิรานุยไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับจะร่างไหนก็ตาม อีก skill หนึ่ง auto rear เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ เลือกทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบตัวมันจะบวกพลังแล้วก็บวก บวกพลังตามค่า shield ที่ทิ้งอ๋อแล้วก็คู่แข่งจั่วคืนหนึ่งก็ ถ้าคู่แข่งจะไม่ให้ไอ้นี่บวกพลังก็ต้องทิ้งเกรดสามเนาะ เปิดห้าสามนะฮะก็ลงช่อง van rear เปิด deck จากมือเปิด top ห้าหยิบเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่งใบด้วย ที่เหลือก็กองสับนะฮะอีก skill หนึ่ง auto อ่ะ continue rear guard ใน turn เราถ้ามี token unit อยู่บวกห้าพัน อย่างที่บอกว่าหน้ากากก็เป็นโทเค็นนะฮะ อืม มานินจาวิชางู อุจิฮิเมะแปดพัน shield หมื่น auto rear เมื่อลงสนาม unit หนึ่งใบบวกห้าพัน เมื่อถูกไล่ทับ call ได้อ๋อ อ่าสัตว์นินจาอิบุดานทานุ อิบุดานุกิแปดพัน shield หมื่น auto rear เมื่อโจมตี hit van ในอ่าในการต่อสู้ที่อยู่ใน boost soul blast หนึ่งเลือก rear guard แค่หนึ่งใบ อ่ายกใบนั้นขึ้นมือ ถ้านำขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบก็จะเป็นจั่วทิ้งเอ้ยยกทิ้งยกทิ้งเนาะ สัตว์นินจา จากุลโลนแปดพัน shield หมื่น auto เมื่อถูก retire จากช่อง rear ใน turn คู่แข่ง ค้นหาตัวมันเองจากกองไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ skill จากบนมือนะฮะเมื่อ rear guard ของคุณ ลงสนามจากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ด counter blast หนึ่ง call อ่าลงสนามโอเคเท่ากับว่า เห็น unit ลงช่อง guardian ก็นับเนาะ อืม ซัดนินจา ยามิยามะ เนโกะ แปดพันชิวหมื่น auto เมื่อถูกทิ้งจากมือใน turn เรา soul charge หนึ่ง continue rear guard ในการที่อยู่ใน boost บวกสามพัน ไม่ให้ตัวเริ่มมาเนาะไม่มีตัวเริ่มใหม่เนาะ อืม โอเค คิ คิเซนนะฮะอ่ะตัวเริ่มใหม่อยู่นี่อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้คุณพ่อไปสลับสลับสลับเมื่อกี้เนาะ ตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มชิรานุยก็ว่าอยู่คุณพ่อจะได้ว่ามีตัวเริ่มชิรานุย ก็เลยทับจวนนะครับคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าอย่า quick shield หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็คิดเซนติเนลเนาะอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็มีคลิเก่านะฮะ มีคลิใหม่นะฮะ จัวใหม่ แล้วก็ ฮิวใหม่ที่สวยที่สุดในตอนนี้เนาะหนึ่งในใบที่สวยที่สุดนะจะเอาจะใช้เป็นผีจะใช้เป็นปีศาจก็เลือกเอานะฮะ ชึบโอเคเปลี่ยนท่านั่งไม่ใช่อะไรนะฮะ อ่ะ อีก clan หนึ่งที่อยู่ในกล่องเดียวกันนั่นก็คือ เกรทเนเจอร์ นะครับก็จะมีอยู่สองสายหลักๆอันจริงๆนูบาก็เป็นสองสายนะแต่ว่าเป็นแบบคือของนูบามันข้อดีคือมัน มันมีติดชื่อแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะมันก็จะเล่นกับขอมีโทเค็นบ้างยกขึ้นมือเด้งขึ้นมืออะไรพวกนี้เนาะทิ้งมือยกยกอะไรพวกเนี้ยก็ตามนั้นนะฮะ แต่อันเนี้ย เด่นๆเลยคือมีสองสายในกล่องเดียวกันนะครับก็สายแรกนะฮะ อาจารย์ปาดศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสีดำทมิฬอิซาเบลนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน มี Accel Continue Vanguard ถ้า Vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งจะเกิดผลทั้งหมดเหมือนกับ skill เดิมของอิซาเบล อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อลงสนามอยู่ top สามนะครับเรียงการ์ดตามใจชอบ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard เมื่อ turn blast หนึ่งเลือกความสามารถ auto ของ unit ที่มีเมื่อความสามารถเมื่อลงสนาม บังคับใช้ความสามารถนั้นนะครับ ถ้า Vanguard เป็นแค่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าแถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่นด้วยก็ ทำให้ skill เมื่อลงหรือ skill auto เมื่อตีบังคับใช้นั่นเอง อืม เกรดสามอีกใบ ผู้แสวงหา ทรงกลมสมบูรณ์ ฟอร์ดฟอลแพนเทอร์ หนึ่งสองมี Accel เนาะ Active van rear once per turn soul blast หนึ่ง เลือก unit หนึ่งใบ unit นั้นได้รับหนึ่งหมื่นจนจบ turn อ่าเมื่อจบ turn นั้น retire การ์ดที่ถูกเลือกจากความสามารถนี้ ถ้าอย่างนี้อยู่บนช่อง van จั่ว อีก skill นะฮะเมื่อถูก retire จากช่อง rear จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดเรา ถ้า vanguard ติดเบลลี่ สามารถยัดเข้า soul แทนได้อ๋อ อันนี้ก็ซับเบลลี่อีกตัวนะ Amber Triangle หนึ่งหมื่นสองพัน มีมี Accel Continue van rear ใน turn เรา ถ้าเราไม่มี rear guard ในแถวแนวใต้ในการอยู่ unit นี้บวกหมื่น Accel อีก skill หนึ่ง auto van rear เมื่อมันโจมตี hit rear guard เราหนึ่งใบบวกหมื่นก็ตี hit buff พลังให้อีกต่างหาก เบลลี่นะฮะ ศาสตราจารย์ชื่อดังบิ๊กเบลลี่หนึ่งหมื่นสองพัน มี Accel เป็นอีกสายหนึ่งในกล่องนี้เป็น archetype หนึ่งเลยนะ auto vanguard ในระหว่าง battle phase ของใครก็ได้ ถ้า rear guard ของคุณถูก retire จากความสามารถหรือค่า cost ของการ์ด อ่าสามารถจั่วคืนหนึ่ง แล้วก็ auto vanguard เมื่ออยู่นี้โจมตี blast หนึ่งเลือก rear guard ของเราที่มีพลังเป็นสองหมื่นหรือมากกว่าหนึ่งใบลุก แล้วก็ถ้าใน soul เรามีเกรดสามอยู่ ลุก rear guard ทั้งหมดที่พลังเป็นสองหมื่นหรือมากกว่านะฮะ ก็ ลุกทั้งหมดที่เป็นสองหมื่นนะ ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ โคตรแรงเนาะ วาคุมมิงเทอร์เทิลหนึ่งหมื่นสองพันไม่มี accel เนาะ auto rear ไม่ลงสนาม blast หนึ่งทิ้งมือทั้งหมดนำ normal unit จาก drop สามใบกับเข้ากองแล้วก็สับกอง ถ้านำเข้ากองสามใบบวกสองหมื่น อ่าฉุกเฉินในกรณีที่ไม่มีมือนะ ต้องไม่มีมือถึงใช้ตัวนี้เท่านั้นนะ ถ้ามีมือขึ้นมานี่แตกนะฮะ แตกมือหมดนะฮะ อ่าเมชาร์ดฟอร์นาอันนี้ซับเบลลี่เนาะเก้าพันชิวพัน auto van rear ไม่ลงสนามจากมือ blast หนึ่ง เปิด top สองใบ call หนึ่งใบที่เหลือลง drop zone นะครับ อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn เมื่อมันโจมตี ถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่ง เลือก rear คู่แข่งหนึ่งใบ เอ้ย เลือก rear ของเราหนึ่งใบ อยู่ในนั้นบวกหมื่นนะครับ แล้วก็จบ turn retire ก็อย่างที่บอกนะเป็นซับเบลลี่นะ เพราะว่า มันบวกหมื่นบวกหมื่นบวกหมื่นอ่ะ แล้วถ้าเป็นสองหมื่นเบลลี่มันจับงัดหมดเลยอ่ะ อันนี้ออกใน My Turn แล้วเนาะสำหรับคนที่ไม่มีก็ไปหาซื้อมาได้เนาะ แต่ว่าคนที่มีแล้ว เราอยากได้ foil full art ก็ไปหาซื้อมาได้มากกว่า ก็เป็นเล็บแลบด็อกเตอร์เก้าพันชิวพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งเอา top deck หนึ่งใบลง drop zone นะครับ ทำความสามารถนี้จาก ทำความสามารถที่เกิดตามการ์ดที่ลง drop เนาะ เป็น normal call การ์ดไปนั้นลง rear เป็น trigger ตัวมันบวกหมื่นห้าถ้าเป็นออเดอร์ไม่เกิดอะไรเลย แต่ถ้ายืนไปเป็นอิซาเบลก็จะเกิดทั้งสองอย่างนั่นเองนะฮะ โอเค อึบบัสเซอร์อินโก auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่ง top deck เจ็ดแสดงการ์ดเกรดสามจากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ เอาไปนั้นขึ้นมือสับกอง ถ้าการ์ด อ่าตัวมันบวกสามพัน แล้วก็ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear retire อยู่ช่อง van ไม่ต้อง retire ช่อง rear ก็ระเบิด แล้วก็ถ้า van เป็นเบลลี่อ๋อไม่ได้ต้องเป็น attack phase เนาะอันนี้มันเมื่อลง โอเค ก็เอาไว้หาเกรดสามเนาะก็เบลลี่ก็ไปหาเกรดสามอย่างหมาจิ้งจอกเอ้ยไอเจ้าหมาป่านั่นก็ได้ ง่ายๆ สปูนแมรี่เก้าพันชิวห้าพัน auto rear guard once per turn เมื่อมันโจมตี ถ้า vanguard ติดบิ๊กเบลลี่ อ่าใน turn นั้นความสามารถ สามารถทำให้ vanguard เราหนึ่งใบ และ unit นี้บวกหมื่น ถ้าทำ เมื่อจบ turn retire ตัวมัน แล้วก็เมื่อถูกไล่ทับ call ลง rear ได้โอ้โอเค เก่งนะ เก่งมาก เบอร์ดอน แคนการู เก้าพันชิวพัน continue rear guard ในการต่อสู้นี้โจมตีถ้า Vanguard คุณเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า พลังของ unit นี้จะ พลังของ unit นี้เป็นสองหมื่นหรือมากกว่า คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดพิทักษ์ลงช่อง rear ได้ อ๋อ ก็ไม่ยาก อันนี้จริงคือไม่ยากกับ deck เบลลี่บอกเลยนะ อืม อ่า เปิดห้าสามเนาะ ก็ลงช่อง van rear จากมือ เปิด top deck ห้าใบ เกรดสามหนึ่งใบ ขึ้นมือ ถ้าหยิบทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ที่เหลือกับกองสับ อีก skill หนึ่ง continue rear guard ใน turn เล่า ถ้าเรามี unit อยู่บนช่อง rear เพิ่มขึ้นมา ตัวมันบวกห้าพันโคตรง่ายนะ เป็น skill เปิดห้าสามหนึ่งตัวที่คิดว่าใช้โคตรจะง่ายนะฮะ อันนี้เนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย โม deck อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นซับอิซาเบลร้อยเปอร์เซ็นต์แทนเนาะ ก็จะเป็นบิชอปลิงเกอร์เก้าพันแปดพันชิวห้าเอ้ยแปดพันชิวหมื่น auto rear เมื่ออยู่นี้โจมตีหรือ boost counter blast หนึ่ง เอา top deck หนึ่งใบลง drop แล้วก็เกิดผลตามการ์ดเนาะ ถ้าเป็น normal จั่ว ถ้าเป็น trigger เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire แล้วก็ตัวนี้บวกห้าพัน แต่ถ้าเป็น van เป็นอิซาเบลก็จะได้ อ่าจั่ว แล้วก็ยิงบวกพลัง เคลลิคัส คาคาโปแปดพันชิวหมื่น auto van rear เมื่อลงสนามเอา top deck ลง drop นะครับ ถ้าการให้ลง drop เป็น normal จั่วหนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้าเป็น trigger จั่วหนึ่งเอามือหนึ่งใบกลับใต้กอง <laughs> ตลกดี ก็คือเปลี่ยนมือนั่นแหละ ผู้ให้คะแนนชื่อดังเนซึโทบี้แปดพันชิวหมื่น auto van เมื่ออยู่นี้โจมตีฮิตจั่วหนึ่งอีก skill นี้ไม่ถูกใส่ช่อง rear guard นะครับ ถ้าจากความสามารถหรือค่า cost ของเรา ถ้า Vanguard เราเป็นบิ๊กเบลลี่ได้หงาย dam หนึ่งอ๋อ ตัวช่วยหงาย dam ให้เบลลี่ นักวิจัยประวัติศาสตร์บุชแบ็กแปดพันชิวหมื่น auto van auto van เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่งตัวเปลี่ยนมือเนาะ อีก skill หนึ่ง auto rear เมื่อจบการต่อสู้นี้ boost retire แล้วก็ rear guard ของเราหนึ่งใบบวกหมื่นซับเบลลี่ ไอตัวนี้ทำให้เบลลี่ได้จั่วนะฮะ เพราะว่ามัน boost เสร็จแล้วตาย ตายปุ๊บเบลลี่บอกว่าเห็นตายใน battle phase จั่ว จาก cost หรือจากความสามารถ อันนี้เป็นวานิลาพลัง เจ็ดพัน แต่ว่า shield หมื่นห้า ตัวเริ่มใหม่นะ น่ารัก น่ารักมากนะฮะ พูดอย่างนี้แล้ว ถ้าพูดอย่างนี้แล้ว ไอ้นี่ควรจะเป็นตัวเริ่มแล้วแหละ ถ้าพูดขนาดนี้เนาะ อ่ะคิเซนนะครับ ก็เป็นคีพิราบ เอ้ย แพนด้า พิราบมาจากไหน อ่า คีเก่านะครับคีคาเมเลียนเก่า อุ้ยจั่วนำนำนะ จั่วนำนำ ฟอนต์ลานะฮะ อ่ะแล้วเราก็ได้เปลี่ยนสักทีนะฮะ คุณพ่อจะได้เอา Nightmare ของพ่อออกสักทีนะ คุณพ่อ พูดตรงๆคุณพ่อกลัว กลัว draw trigger เก่าของ เกตเนมากกว่า อ่า heal ไม่ใช่ draw trigger heal trigger เก่าของเกรทเนมากกว่า heal trigger ของสไปบาเทอร์อีกนะ มันเป็นแพ้น่ากลัวจะตาย แล้วก็ให้หน้ากากชิไฮมาสองใบนะครับ หรือหน้ากากวงการมาสองใบเนาะ อันจริงๆก็คือใส่แค่ใบเดียวก็พอนะ เพราะว่ามันใช้ได้ครั้งละใบเองเนาะ ก็หนังสือแห่งวิญญาณมายาแฟนไซโคพีเดียนะครับ ก็เป็นออเดอร์ใส่ได้ทุก clan ทุก nation เนาะ เมื่อร่ายนะฮะ blast หนึ่ง soul หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งใบบวกห้าพัน เมื่อจบ turn นั้น retire จั่วก็อันจริงคืออันนี้ก็เหมาะกับ เกตเนนะ เหมาะกับเกตเนแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมาะกับ ชิรานุยด้วย เพราะว่ามันสามารถจิ้มให้หน้ากากบวกห้าพันแล้วก็จบ turn retire จั่วได้ ก็ถือว่าไม่แย่อาจจะติดแอบๆไว้สักใบหนึ่งอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เหมือนกับกล่องเมื่อกี้นะครับ เขามี reprint ของเก่าให้มาด้วยนะ ฟูบุกิ โคตรสำคัญแนะนำว่าดีมากๆที่เขารีใบนี้มาให้ ตัวช่วยไงแดมเปลี่ยนมือบวกพลังให้ชิรานุยนะฮะ ยักษ์ อีกหนึ่งใบที่สำคัญนะฮะ เพราะว่า มันตีสี่ wave แบบการันตีใช่ไหม และบวกกับยักษ์เล่นคู่กับเจ้าหมอนี่ คุณลงยักษ์มาก่อนใช่ไหม แล้วคุณก็ลงวัวเนี่ย มา ยักษ์มันบอกว่าเมื่อคุณการ์ดเกรดไหนไปแล้ว คุณเอ้ยเมื่อคุณ call เกรดไหน call ลงช่อง rear หรือช่องการ์ดก็คือการ call เหมือนกัน ยักษ์มันลงมาปุ๊บกด skill ยักษ์ให้เรียบร้อย เมื่อลงสนาม soul blast เกรดสามหนึ่งใบ แล้วก็ลงไอ้ตัวนี้ลงมา blast หนึ่งคู่แข่งลากมือหนึ่งใบ call call ลงมาปุ๊บ auto ไม่เกิดแล้วยักษ์มันบอกว่าเมื่อ call อ่าเมื่อเคย call ใบเกรดไหนแล้วไม่สามารถ call ได้อีก ถ้าแข่ง call เกรดสองเกรดสองเกรดสองเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์หมายความว่าจนจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถเอาเกรดสองเกรดหนึ่งหรือเกรดศูนย์มาป้องกันได้ call มาการ์ดไม่ได้ น่ากลัวมากนะคู่เนี้ย combo ที่หนึ่งใน combo น่ากลัวมากๆของ ของชิรานุยนะฮะ แล้วก็ไอ้ยักษ์เนี่ยทำให้กฎของเกมต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่าสมัยก่อนการการ์ดของแวนการ์ดเนี่ยอากาศการ์ดครับหนึ่งหมื่นตีตีเท่าไหร่นะครับตียืนหมื่นสามไอยืนหมื่นสองอ่ะ ยืนหมื่นสามตีหนึ่งหมื่นสองพันเข้ามาอ่ะตีหนึ่งหมื่นสามพันเท่ากันละกัน การ์ดครับหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นสามครับหนึ่งไดเข้า อ่าผมการ์ดเพิ่มไปอีกครับเพิ่มไปอีกหมื่นห้าละกันครับมิด การการ์ดของแวนการ์ดจะเป็นแบบนี้เช็คทีละครั้ง call ได้ทีละใบ แต่ว่า ท่านแหละบอกให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่าไอ้ยักษ์เนี่ยมาทำให้วิธีการ์ดมันเปลี่ยนนะเพราะเราสามารถการ์ดพร้อมกันสองใบได้ที่เราเคยเคยทำนั่นแหละไม่มีปัญหาอะไรเนาะ มันเป็นมันเป็น timing ที่ผิดในการเล่นสมัยก่อนแต่ว่าในการ์ตูนมันก็ทำไงแล้วก็ทุกคนก็ทำเพราะมันสะดวกไงแต่ว่า ถ้าเช็ค timing ดีแล้ว ไอเนี่ยมันจะโกงมากถ้า timing แบบเก่าซึ่งเขาเปลี่ยนแล้วฉะนั้นสบายใจได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ อ่าซับแฮมซุเกะเนาะอันจริงใส่อิซาเบลก็หลายคนนะตัวนี้ แล้วก็อิซาเบลเก่านะครับทำให้แทบจะไม่ต้องหาของเก่าอิซาเบลมาเลยก็ แต่ว่าจริงๆก็ต้องหานะเพราะว่า หลายๆใบก็จำเป็นต้องใช้เนาะต้องมีต้องใช้นะฮะ อืม ลืมสุ่มหลังกล่องเราไปเลยมันแต่มันแต่มันแต่ฝอยมันแต่เมาส์มอยหอยแครงอ่ะ มีอันนี้อีกนะฮะมี Protect หนึ่ง Protect สอง Accel หนึ่ง Accel สองแล้วก็อุลตร้าแมนเบลเซอร์ มา สุ่มหลังกล่องนะฮะโอ้ เห็นไหม อวยอวยไปไหนไปนั้นน่ะรักกันจริงดูแค่นี้ก็รู้นะว่าตัวเริ่มเกรทเนเจอร์นะ <laughs> บอกแล้วว่าอวยไงบอกว่าน่ารักปุ๊บแน่คุณพ่อบอกน่ารักใช่ไหมโอเคครับผมมาเลย ก็ได้ตัวเริ่มเกรทเนนะครับไม่เป็นไรน่ารักอภัยได้นะฮะ ก็กล่องนี้ให้คุณพ่อดูแล้วจากที่อ่านมาแล้วก็จากที่ดูเนาะก็ ก็จะมีสาย เบลลี่อ่ะที่สี่กล่องเล่นได้แน่นอน อิซาเบลอันจริงๆคือสี่กล่องก็ พอไหวจากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ทำให้พอเล่นได้บ้าง แล้วก็ที่แน่นอนนะฮะว่า ชิรานุยนะฮะเล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสี่กล่องเล่นชิรานุยได้แต่ว่า อาจจะบอกว่ามันมันไม่สุดก็ไม่ได้ละเพราะเขาให้สองตัวนี้มาด้วยเนาะก็ทำให้เล่นได้แบบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่มีไม่มี draw trigger <laughs> ไม่มี draw พี จี เนาะก็ถ้ามี draw พี จี ก็ไปหามาเพิ่มแค่นี้เองก็ ชิรานุยก็คือครบเลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่อย่าบอกไปนะฮะกล่องนี้ออกแล้วตำลังกัดทั่วไปนะครับกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปหาซื้อได้นะครับเป็นรูปนี้ ก็จะได้สองแคลนนี้นะฮะโอเคแล้วก็สุ่มหลังกล่องเนาะ โอเคดูจบแล้วเหมือนเดิมนะครับกดทีนึงแล้วก็ไปดูคลิปหนึ่งให้คุณพ่อด้วยนะฮะ ถ้าเอ้ยผมดูคลิปหนึ่งแล้วครับอ๋อไปดูอีกรอบหนึ่งอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ขอบคุณมากๆนะครับถ้าดูทั้งสองขีดแล้วเนาะพรุ่งนี้เจอกับ Buddyfight นะครับแล้วก็ โฆษณาให้อีกรอบสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก่อนขีดหนึ่งนะฮะ คิดแอนคิดเขาส่ง starter deck ของแวนดีทั้ง ทั้งหกแบบให้คุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อจะทำมาราธอนจันทร์ถึงเสาร์หน้านะครับวันละ deck เนาะมันเป็น starter ของภาคดีไงก็อ่ะเตรียมตัวชมจันทร์ถึงเสาร์หน้าห้าโมงเย็นนะฮะไม่เบียดคลิปธรรมดาเนาะคลิปธรรมดาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นแทรกขึ้นมาให้นะพิเศษนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้กับแวนการ์ดนะครับการ์ดออกแล้วไปซื้อมาเล่นได้นะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ